สวัสดีครับ ผม webmaster Droidfriend.com นะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการสร้างรายการ App List ครับ สิ่งที่ต้องมีดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็น1ไฟล์ .apk นะครับ Iron Fist Boxing ครับก็จะเป็นพวกไฟล์ .apk รูปภาพ ก็ถ้า มีโฟลเดอร์ Data อยู่แล้วก็ถ้าแอปไหนเกมไหนที่มี Data ก็ต้องดูไว้นะครับว่า มันอยู่ใน พวก OBB Data หรือว่า Game Log เพราะว่าพวกนี้ มันจะเป็นจำเป็นต้องมีข้อมูลพวก Data อยู่ในนี้ เพราะว่าในนี้มันจะรวมไปเกี่ยวกับพวก ยังไง ข้อมูลไหนจะรูปภาพต่างๆ เกี่ยวกับพวกการทำงานของเกมนั่นแหละครับ ครับก็ ครับที่ต้องมีตามนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปเปิดโปรแกรมขึ้นมาผมเปิดไว้แล้ว นี่นะครับ รายการ App List ก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะมาสร้างให้มันได้อย่างนี้ ครับ จะมาสร้างให้มันเป็นอย่างนี้ให้มันอยู่ในนี้ครับ ขั้นแรกเลยก็ เลือก .apk ของผมมันอยู่ที่หน้าจอ ครับ ก็ผมก็จะเลื่อนหา นี่ครับ เลือกไฟล์ .apk ก็เป็นไฟล์นะครับ ไม่ใช่โฟลเดอร์นะครับ คลิกกด Open ไปเลย 2 รูปภาพ รูปภาพนี้จะเอาจากในเครื่องก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวก ไฟล์ URL เอามาจาก Play เอามาจาก Google Play ก็ได้ ครับ เซฟได้หมดครับ เพราะไม่ว่ามันจะมี ไม่ว่าจะมีชื่อ ไม่มีชื่อ หรือไม่มีนามสกุลก็ตาม เพียงแค่คุณก๊อปมา ผม พวกโปรแกรมนี้ก็สามารถทำให้มัน มีทั้งรูปภาพและ นามสกุลของมันได้ ครับ ต่อไปเลือกรูปภาพนะครับ เลือกรูปภาพจะเลือกอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเลือกจากGoogle Play ก็ได้นะครับ ครับก็ Iron Fist Boxing ครับเนี่ยครับ แอปมัน ภาพที่ใช้นี่ต้องใช้อย่างนี้นะครับ ต้องใช้ภาพพวกนี้ เดี๋ยวภาพอย่างนี้จะใช้ไม่ได้ เพราะว่าภาพมันเล็กเกิน ภาพมันเล็กแล้วก็ พอเวลามันเอามาขยายเงี้ย เห็นป่ะ ภาพมันจะขยายใหญ่แตกจนดูน่าเกลียดครับ ต้องใช้แอป ต้องใช้ภาพอย่างนี้เท่านั้น แต่เกิดว่ามันไม่มีก็ จำเป็นต้องใช้ อย่างนี้ หรือว่าอย่างนี้ แล้วก็เอามาหมุนภาพอีกทีให้มันเป็นแนวนอน ครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ โดยใช้ URL เอานะครับ ก่อนอื่นต้องลบในนี้ให้หมดก่อน ไม่มีหลงเหลือละ ก็กดวางไปเลย <coughs> พวก Data พวก Combo นี่ สำหรับ Full Version เท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถใช้ได้ ตัวเวอร์ชันฟรีจะใช้ไม่ได้ ก็คือเวลาสร้างแอปมันจะยังไงอะ ก็คือเวลาสร้างแอปก็จะเลือกได้แค่ไฟล์ .apk แล้วก็รูปภาพเท่านั้น ในเวอร์ชัน Full นั้นก็คลิกเลือกนี่เลยนะครับ ก็คลิกเลือก Data เลื่อนมาที่ Iron Boxing คุณเก็บไว้ที่ไหนก็จำเอาไว้แล้วกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ มันจะอยู่ในนี่ เนี่ยครับ ก็เลือกกดโอเค วิธีการดูว่า เป็นมันจะอยู่วิธีการเลือกว่ามันอยู่ใน Data OBB หรือว่า Gameloft นั้นก็ดูง่ายๆนะครับ ก็เกิดถ้าเป็น OBB OBB จะดูนี่ไง .obb .obb OBB ไฟล์ เกิดถ้าเป็น Gameloft นี่ก็คือโฟลเดอร์ของมันมันจะมีคำว่า Gameloft เลยครับ ครับ ส่วน Data ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเวลาคุณไปหาดาวน์โหลดยังไงมันก็ต้องแจ้งไว้แหละครับว่า ไอ้โฟลเดอร์เนี้ยมันอยู่ใน Data OBB หรือว่าจะอยู่ใน Gameloft ครับ มันจะบอกไว้เองแหละ ครับ ไอ Iron Box Iron Fist Boxing วันนี้จะ เป็น OBB นะครับ ก็ให้เลือก OBB กดสร้างรายการเลย ครับ เสร็จสิ้นแล้ว หลังจากสร้างเสร็จปุ๊บ เห็นป่ะ ผมลืมบอกไปอย่าง เกิดถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีนั้น หลังจากสร้างเสร็จปุ๊บ มันจะไม่ refresh มันจะไม่ refresh หน้าต่างเองเลยนะครับ มันจะ พอสร้างเสร็จปุ๊บจะยังไม่มี คุณต้องปิดเปิดโปรแกรมใหม่ ครับ แล้วก็อีกอย่างผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเวอร์ชันฟรีนั้นจะปิดการใช้งานก็ปุ่มนี้ ช่องนี้ ช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้ครับ ปิดการทำงานไว้3อย่างนี้ ส่วนที่เหลือใช้งานได้เต็มที่ครับ ใครที่จะสนับสนุนก็ สนับสนุนได้ครับ ไม่ขออะไรมากก็ ยังไงก็ไปดูวิธีการสนับสนุนในเว็บได้เลยครับ เดี๋ยว จะโพสต์บอกไว้ครับผม ก็เนี่ยครับได้มาละ ครับ จบการ จบ อะไรนะวิธีการสร้าง รายการแอป list นะครับ ต่อไปคลิปต่อไปจะมาสอนวิธีการเกี่ยวกับ เพิ่มไปยังช่องนี้ แล้วก็การติดตั้ง เพิ่มไปยังช่อง แล้วก็การเคลียร์แอปที่จะไม่เอา และการติดตั้งด้วย USB ส่วนติดตั้งด้วยไวเลสนี้ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ครับผม ขอจบแค่นี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนโปรแกรม ด้วยกันนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการพัฒนาต่อไป ครับ สวัสดีครับ